เด็กผู้หญิงเลี้ยงเป็ดไว้ คอยเอาใจใส่และให้อาหาร กระทั่งวันหนึ่งเป็ดเกิดหลุดหนีจากเด็กหญิงไป เจ้าเป็ดไปตามถนน วิ่งไปไม่หยุด กระทั่งเจอบ่อน้ำ
ท่านประธานาธิบดี เพิ่งมีรายงานเข้ามาว่าโลกถูกทัพต่างดาวเข้าโจมตีครับ
เออฮะโอเค
ท่านครับ หลายเมืองราบเป็นหน้ากลองไปแล้วครับขืนไม่ทำอะไรมันฆ่าล้างเผ่าพันธุ์เราแน่
รู้แล้วนะประเดี๋ยวไปจัดการแต่ตอนนี้ฟังก่อนเจ้าเป็ดจะเป็นยังไงต่อ
ท่านยิ่งปล่อยเวลาผ่านไปเท่าไหร่คนก็ยิ่งตายมากขึ้น
ก็เจอเข้าอย่างนี้ยังไงคนก็ตายแต่เจ้าเป็ดยังมีโอกาสรอดนะ
ผมเคยอ่านนิทานเรื่องนี้ครับท่านประธานาธิบดีตอนจบเจ้าเป็ดตายครับ
เวรกรรมใจร้ายจริงๆ
คือท่านครับพวกเอเลี่ยนมันบุกแล้วครับ
พ่อแม่เด็กๆพวกนี้อาจจะตายแล้วอย่างนั้นเหรอ เอาเราไปเรื่องต่อไปกันดีกว่าลูกเป็ดเหลาเย่
ขี้เรนะครับท่านต้องปรับทำเนียบขาวด่วนเลย
เฮ้ยเด็กเข้าใจยากจริงเตือนให้ออกกฎหมายทำแท้งเสรีด้วย
ครับท่าน
นี่ขอสรุปหน่อยนะเด็กผู้หญิงออกไปตามเป็ดแล้วเป็ดก็ตาย
ท่านประธานาธิบดีเรากำลังถูกถล่ม
ตามฝ่ายความมั่นคงมา
ฝ่ายความมั่นคงใช่ไหมครับท่าน
ท่านครับ นี่คือพยานที่เห็นการจู่โจมครับ
ไหนว่ามาสิ
ทำอะไรมันไม่ได้เลย มันยิงแสงเผาเสื้อผ้าผู้คนหมด มองไปทางไหนก็เจอแต่ชีเปลือย
เธอด้วยหรือเปล่า
เปล่าค่ะ
ดีค่อยมีข่าวดีบ้างให้ของชำร่วยไป
เพียงชั่วโมงเดียวครับหลังการบุกของทัพต่างดาวเหล่าผู้นำโลกก็ประชุมด่วนณสหประชาชาติณช่วงมืดมนที่สุดของมนุษยชาติทุกชาติทุกเผ่าพันธุ์รวมกันเป็นหนึ่งรวมพลังใต้การนำของประธานาธิบดีแห่งสหรัฐอเมริกา
ท่านผู้มีเกียรติครับประธานาธิบดีแห่งสหรัฐ
ลุยเลยเสือ
เขาหมายถึงท่านครับ
โอ้เหรอใช่ ก็ คนอินเดียฝรั่งเศสกับท่านโป๊ปขึ้นเครื่องบินด้วยกันนักบินถามเฮ้ยใครใหญ่ที่สุดครับเนี่ยโป๊ปถลกชุดคลุมขึ้นแล้วก็พูดว่าเงียบไปเลยไอ้งั่งถามอะไรโง่ๆอย่างนั้นล่ะ <laughs> อิสราเอลบอกให้ญี่ปุ่นช่วยลืมตาหน่อยญี่ปุ่นบอกอ้วไม่ได้ตาเหล่เว้ยไอ้ยิวหน้าเลือดเพราะแว่นห่วยๆของประเทศแกนั่นล่ะ แล้วคนเบลเยียมกับก้อนขี้หมาต่างกันยังไงล่ะเบลเยียมเมาไวน์น้ำซ้ำขี้หมาหอมกว่า เอาเป็นว่ากลับมาเข้าเรื่อง ผมมาวันนี้นะที่ ก็เพราะโลกถูกถล่มแต่ผมจะดีแจ้งว่าเรารู้วิธีตอบโต้แล้วที่ปรึกษาด้านการทหารของผมที่พารากอนทำสิ่งเป็นไปไม่ได้ให้เป็นจริงโดยยึดเอาปืนแสงของพวกต่างดาวมาได้กระบอกหนึ่งอยากจะรู้กันว่าลำแสงของมันสลายร่างกายมนุษย์เหลือไว้เพียงเสื้อผ้าวิศวกรเราทำการย้อนระบบปรับให้เป็นตรงกันข้ามด้วยเชื่อว่ามันจะสามารถใช้ตอบโต้ทัพต่างดาวได้ เอาละถึงไหนแล้วล่ะอ๋อใช่เราเชื่อว่าเกราะป้องกันของเจ้าหุ่นต่างดาวจะถูกทำลายได้ด้วยลำแสงกลับใหม่นี้ เงียบก่อนยังเงียบก่อน เดี๋ยวก่อนใจเย็นๆเอาละเงียบก่อนเข้าใจว่าอาวุธอานุภาพขนาดนี้ใครเห็นก็กลัวแต่ผมเชื่อมั่นว่าของดีที่อยู่ในปืนใหญ่กระบอกยักษ์นี่คือโอกาสของเราเดี๋ยวผมทำการสาธิตให้ดูนะ ไหนมันต้องเสียบอะไรตรงไหนกันล่ะนี่ ดูมันเจริญตาเลยดูแล้วหลวมดูป้อแป้ไปหมด ดูที่ห้อยๆนี่สิ น่าจะมีอะไรมาหล่อลื่นให้มันเข้าง่ายๆหน่อย ฮาร์เปอร์นี่ไหนแก้ผ้าวิ่งผ่านกันอย่างนี้ไม่มียางอายไรวัฒนธรรมเลย
ท่านแกก็เปลือยนะครับ
ถามจริงนี่ไม่ใช่รอยยับของผ้างั้นหรอกเหรอ
ครับ
นี่กระดุมปะ
ไม่ครับ
นึกว่าข้างล่างนี่เป็นซิปรูชับเพลิง
รีบไปดีกว่าครับเชิญ
ถึงกับที่ไหนรอง